สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการคนครบรถครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับรถยนต์ครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรถยนต์นั้นกลายเป็นปัจจัยที่ห้าของมนุษย์ไปซะแล้วครับตลอดจนครับวิธีการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะครับมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ของคุณนะครับวิธีการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยและประหยัดครับรวมถึงครับการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ของคุณด้วยตัวของคุณเองครับซึ่งเรื่องราวต่างๆนี้นะฮะสามารถติดตามได้ในรายการคนคบรถครับและในวันนี้ครับวิทยากรนะฮะยังอยู่กับเราเช่นเคยครับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในวันนี้ครับอาจารย์ครับต้องถามอาจารย์เลยนะครับว่าการตรวจสภาพรถครับก่อนที่เราจะทำการเดินทางหรือว่าการใช้รถแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องดูที่อะไรบ้างครับ
ครับ เรื่องของการตรวจสภาพรถที่จะแนะนำในวันนี้เนี่ย
ครับ
เป็นการตรวจสภาพรถง่ายๆ
อื
นะครับไม่ว่า
ม
สุภาพสตรีจะเป็นผู้ขับก็ตามนะครับก็สามารถจะตรวจได้ง่ายๆเพื่อให้ง่ายนะครับต่อการจดจำ
ครับ ครับ
นะครับมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือตัว B Wagon
อื
นะครับ
ม
จริงๆแล้วตัวเนี้ยนะมันจะมีตัวภาษาอังกฤษทั้งหมดเจ็ดตัว
ครับ
แต่ละตัวมีความหมาย นะครับคำว่า B Wagon ก็หมายความว่าทำให้เป็นรถก่อนขับ
ครับ อืม
นะครับแต่ละตัวมีความหมาย
ครับอย่าง บี อี นะฮะ ดับเบิลยู เอ จี โอ เอ็น
ครับ
แต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายเลย
มีความหมายครับ
นะครับเอาเริ่มตัวแรกก่อนตัว B
ตัว B นี่ก็หมายถึงว่า ตรวจระบบเบรก
อืม B brake
เบรกครับ
อืมครับ
เเรื่องของเบรกเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ขับขี่
ครับ
นะครับจะตรวจได้มากน้อยแค่ไหน นะครับถึงขั้นเปลี่ยนผ้าเบรกเองไหมอันนี้คงไม่ใช่
ครับ
นะระดับน้ำมันเบรกดูได้ไหม
อืม
อันนี้ผมคิดว่าผู้ขับขี่ทุกท่าน
ครับ
ดูได้ และถ้าระดับน้ำมันเบรกพร่องเราเคยพูดกันว่าหลอดไฟเตือนรูปเบรก
อืม ครับ
นะฮะระดับน้ำมันเบรกโชว์มันก็จะมีอยู่ที่หน้าปัดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์พวกนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้ขับขี่ทุกท่านตรวจเองได้
อื
นะครับในกรณีที่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา
ม ครับ
มันจะมีน้ำมันคลัตช์ด้วย
อืม
นะน้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกก็เป็นน้ำมันชนิดเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วก็พวกเบรกมือ
ครับ
ตัวเบรกเนี่ยนะครับเบรกมือนี่ผมคิดว่าผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้
ครับ
นะฮะว่า ใช้ได้หรือไม่จอดรถบนทางลาดชันนิดนึงแล้วเราดึงเบรกมือให้สุดสิครับ
อืม
ถ้าไหล
ครับ
ก็อาจจะต้องไปปรับตั้งนะซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยๆพูดกันนะอันนี้คือตัว
อืม ครับผม
B
ครับ
นะสรุปรวมความแล้วก็ตัว B นี่ก็คือ ระบบเบรก
เบรก เบรกนั่นเอง
นะครับซึ่งก็คงไม่ยากนัก
ครับ
ที่ผู้ขับขี่จะต้องเช็คและผมก็ถือว่าระบบนี้สำคัญมากนะ
อืม
ระบบหนึ่งที่สำคัญมากในรถยนต์ขับรถได้แต่เบรกไม่อยู่ในเสี่ยง
ครับ อย่าขับเลยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าเบรก
เสี่ยงเลย
<laughs> ถ้าเบรกไม่ได้
นะ ครับ
อืม
เขาถึงให้เบรกมาตรวจก่อนไงครับ
ครับผมซึ่งจะมาลงในเรื่องของเบรกเนี่ย
นะฮะ
ว่าอีกทีเรื่องของเบรกเลยอย่างนี้เลย
ครับหรือตอนนี้อาจจะพูด เบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าเบรกเนี่ยมันมีอยู่สองชนิด
อืม ครับ
ที่เราใช้กันเนี่ยนะครับล้อหน้า จะเป็นดิสเบรก
ครับ
นะฮะ ล้อหลังทั่วๆไปก็จะเป็นดรัมเบรก
อืม แตกต่างกันยังไงครับอาจารย์ครับ
นะครับ ดิสเบรกเนี่ยถ้าหากว่าใครเคย ขับรถหรือขี่รถจักรยาน
ครับ
จะสังเกตเห็นว่าดิสเบรกมันจะประกบกัน
อืม
ประกบกันอย่างนี้
ครับ
นะฮะเวลาเรา เบรกเนี่ยมันจะทำให้ประกบกันแต่ถ้าหากว่าดรัมเบรกเนี่ยมันจะถ่างออกเป็นฝัก
บิด ครับ อืม
นะฮะจะถ่างออกนะอยากจะให้คุณผู้ชมดูในจอ
ครับ
นะครับที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นดิสเบรก
ครับ
นะครับ สีเขียวๆนี่นะครับเรียกว่าดิสนะฮะหรือโรเตอร์นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีร่องระบายนะฮะอยู่ข้างๆ ทำหน้าที่ระบายความร้อน
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนบนเนี่ยนะฮะเป็นแคลิเปอร์หรือพูดง่ายๆว่าคือก้ามปูนั่นเอง
ครับ
และที่ก้ามปูก็จะมีรูกลมๆรูนี้ดูว่าผ้าเบรกหมดแล้วหรือยัง
อืม ครับ
ควรเปลี่ยนแล้วหรือยัง นะครับถ้าเราถอดล้อเราก็มองเห็นหมด
อืม ครับ
นะและไอการถอดล้อถอดยางเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ยาก
ครับ
สำหรับผู้ขับขี่ เพราะไม่งั้นเวลายางแบนเนี่ยเปลี่ยนยางไม่ได้
อื
ไม่ยาก
ม
ถอดแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
นะจะเป็นช่างได้ในระดับหนึ่งแล้วถ้าถอดล้อเป็น
<laughs>
นะครับอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
ล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกส่วนใหญ่นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า
อืม
ดิสเบรกนั้นเวลาลุยน้ำน้ำมันไม่ขัง
อื
นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยล้อหน้ามันเป็นดรัม
มครับ ครับ
เวลาลุยน้ำเวลาเบรกมันจะปัด
บางทีมันมีปัญหาเบรกไม่อยู่
เบรกมันปัดไปปัดมาครับเดี๋ยวนี้ทางผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาจะไม่สร้างแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ปลอดภัย
อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะส่วนล้อหลังนี่เป็นดรัมเบรก
ครับ
นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับฝักเบรกจะมีลักษณะโค้ง นะครับเวลาเราเหยียบเบรกฝักเบรกจะถ่างออก
ครับ
นะครับ และเราจะสังเกตเห็นว่าที่ฝักเบรกเนี่ยมันก็จะมีพวกสปริงอะไรอยู่สปริงตัวนี้ทำให้ฝักเบรกกลับตำแหน่งเดิม
อืม
เวลาเราเหยียบเนี่ยเวลาปล่อยปั๊บ
ครับ
สปริงจะดึงฝักเบรก
กลับมา
ถ้าสปริงเกิดหลุดขึ้นมา
ครับ
เบรกจะติด เบรกจะติด
อืม เบรกติดคือ ล้อล็อกนั่นเองตรงนี้
ล้อล็อกนะครับล้อล็อกกินน้ำมัน
ครับ อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเเวลาเราขับรถเราก็สังเกตดูว่าล้อหน้าของเราเป็นดิสเบรกหรือเป็นดรัมเบรก
ครับ
นะครับซึ่งดูก็ไม่ยาก
อืม ครับ
นะครับและรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันมีดิสเบรกสี่ล้อ
อ่า มันดีไหมฮะ
ดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยคือเวลาเราลุยน้ำเนี่ย
ครับ
โอกาสน้ำจะขังไม่ค่อยมีแต่ถ้าหากว่าดิสเบรกสองล้อหน้า
ครับ
ล้อหลังยังคงเป็นดรัมมันก็ยังขังอยู่
เป็นดัมอยู่ อ
มันก็ยังขังอืยู่
ม ครับ
นะแต่ว่ามันจะมีราคาแพงหน่อยนะครับดิสเบรกสี่ล้อ
เราสามารถเปลี่ยนไหมครับ สมมติอย่างรถผมเนี่ยข้างหน้าเป็นดิสเบรกหน้าละแต่ว่าหลังเป็นเป็นดัมอยู่
ครับ ได้ครับแต่ว่ามันต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
อ
ผมคิดว่าเราจะซื้อรถเราเลือกตั้งแต่แรกดีกว่า
ืม เลือก
เราอย่าไปดัดแปลง
รถเก่า
อ๋อถ้ารถเก่า
รถเก่าครับอาจารย์ครับ
ถ้ารถเก่าดัดแปลงเนี่ยผมว่า มันก็เสียเงินหลายตังค์
อ๋อ
แล้วที่สำคัญคือความปลอดภัย
ครับ
ดัดแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะเลย
อื
นะครับเพราะฉะนั้นจะซื้อรถเก่าก็จะซื้อจะเอาดิสเบรกสี่ล้อก็เลือกซื้อตั้งแต่ครั้งแรก
มครับผม อ๋อ
ซื้อเอามาแล้วเอามาเปลี่ยนเครื่องเอามาดัดแปลงเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับ มันคือผมเลยนะครับอาจารย์
ครับไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วมันจะเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะตลอด
ตอนนี้นะหัวบานแล้วครับ
ครับใช่
นะครับ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาตอนนี้โอ้โห
โอ้เรื่องรถเดี๋ยวนี้เอาเรื่องนะครับซ่อมรถเนี่ยเป็นหมื่น
เยอะครับ ไม่คุ้มเลยตอนนี้รู้สึกว่าอ๋อไม่คุ้มละ
อ่า ครับ
เราน่า ผมน่าจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยดีกว่า
อืม
นะครับผม เอาละฮะ นี่คือในส่วนของเบรกนั่นเองนะครับ
ครับ
คือ B
ครับ
B นี่เบรกนะครับ อ่ะ ยังมีในส่วนของน้ำมันเบรกด้วยถามอาจารย์
ครับ เรื่องเบรกนี่ก็ตรวจเช็คไม่ยากหรอกครับพวกน้ำมันเบรกเนี่ยเอาเบื้องต้นง่ายๆนะครับเราเปิดฝากระโปรง
ครับ ครับ
แล้วก็มองเห็นแล้วนะครับว่ามันอยู่ระหว่างขีดบนหรือขีดล่างถ้ามันอยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่างก็ปกติ
ครับ อืมนี่นี่ถือว่ายังไม่พร่องใช่ไหมครับ
นะครับ
อย่างนี้ของอาจารย์
อยู่ระหว่างบนกับล่างอันนี้ถือว่าปกติ
เราสามารถเติมได้ถึงแม็กเลย
ถ้าเติมได้ถึงแม็ก
ครับ
นะครับเติมได้นะครับอันนี้ผู้ขับขี่นี่ก็สามารถเติมได้แต่ถ้าหากว่าไม่เติมก็ยังถือว่าไม่เป็นไร
อืม
นะครับเพราะว่าไอการพร่องเนี่ยมันไม่เกิดจากรั่วหรอกครับ
อืม ครับ
มันเกิดจากผ้าเบรกสึกหรอ มันก็ทำให้น้ำมันเบรกพร่องลงไป
อืม ครับ
นะฮะ ตอนนี้เราก็ตรวจดูง่ายๆ
ครับ
นะครับน้ำมันเบรกจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนผมให้วิธีการก็แล้วกัน
ครับ
นะครับถ้าสีมันยังเหมือนเดิมเหมือนกับของใหม่เอาของใหม่มาเทียบ
ตอนที่ซื้อมาตอนแรกอืม
เอาของใหม่มาเทียบกับรถของเราถ้าสีเหมือนกันก็ใช้ต่อไป แต่ถ้าสีเปลี่ยนเมื่อไหร่
อืม
จุดเดือดของมันเนี่ยจะลดลงแล้วเพราะมันจะมีน้ำเข้ามาปน
ครับ อืม
อย่างนี้เราก็เปลี่ยน
ครับผม
นะครับไอ้นี่ก็คือตัว B ง่ายๆ
ครับ
นะครับ
ในส่วนของเบรกนั่นเอง
อ่าคราวนี้ก็
นะครับ
ตัวต่อไป
ครับตัวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็คือในส่วนของตัว
นะครับ
E ครับ อืม
ตัว E ในที่นี้ก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้า นะอย่างขับรถกลางคืนเคยเห็นไหมครับไฟติดข้างเดียว
มีบ่อยเลยผมนึกบางทีนึกว่ามอเตอร์ไซค์
อันตราย ใช่ครับ
นะฮะขับมานึกว่ามอเตอร์ไซค์สวนทางกันอ้าวเป็นรถใหญ่
อันตราย สิบแปดล้อ
โอ้โหใจเสียเลย
สวนทางมาเป็นสิบแปดล้อก็หมดหวังเยอะ
ครับ
นะฮะบางทีเบรกเหยียบเบรกก็ไฟไม่โชว์ โดยเฉพาะรถใหญ่ๆอะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราขับรถบรรทุกเนี่ยกระจกส่องหลังเราไม่ได้เห็นเลยมันบังหมด
อืม ครับ
นะครับแล้วมอเตอร์ไซค์บางคันก็ตามหลังรถใหญ่ๆ
มาจี้อีก
มาจี้
อืม
รถใหญ่บางทีเหยียบเบรกไฟเบรกขาดอย่างเงี้ย
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้
เขาก็นึกว่าขับตามกันไปไง
ครับ พอรถใหญ่เบรกไฟเบรกไม่เตือนให้เขานี่ครับก็ชนก็ตาย
ครับ อืม
บางทีชนรถบรรทุกตายนะฮะรถบรรทุกยังไม่รู้เลยว่ามีรถมาชนตาย
ก็ขับไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าขนาดที่มันโอ้โหมันใหญ่มากนะรถบรรทุกกับมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ก็ขับไปเรื่อยเปื่อยครับเนี่ย ฮะ ครับระบบไฟสำคัญมากไฟลงไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
เวลาจะเลี้ยวก็ให้สัญญาณให้มันถูกต้องนี่คือระบบไฟของรถยนต์
อืม
นะแล้วไอ้แหล่งจ่ายไฟที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่
ครับ ครับ
นะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ก็มีหลายแบบ
ครับทั้งเติมน้ำกลั่นไม่เติมน้ำกลั่น
ครับ
ครับ
แบตเตอรี่ทั่วๆไปเป็นแบตเตอรี่แบบที่เติมอาจจะบ่อยหน่อยนะครับอาจจะสักสองสัปดาห์ดูทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับการดูแลแบตเตอรี่ไม่ใช่เติมน้ำกลั่นทุกวันนะ
ครับ
ถ้าเติมน้ำกลั่นทุกวันแสดงว่าผิดปกติอย่างมากแล้ว นะครับสองอาทิตย์นี่ยังไม่ยุบเลย
อืม ครับ
นะฮะ แบตเตอรี่บางรุ่น ก็ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยอย่างที่ในในจอเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแบตเตอรี่แบบนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยเพราะไม่มีระดับน้ำกลั่นให้เห็นนะฮะไม่มีระดับ
อืม ครับ
upper
อื
สูงสุดไม่มีระดับต่ำสุด
ม ครับ
นะฮะ lower
ครับ
เห็นไหมฮะอย่างนี้ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ต้องดูแลบ่อย
ครับ
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่แห้งนะครับ ไม่ใช่แห้งเพราะข้างในยังมีน้ำอยู่
อืม ครับ ครับ
นะครับแบบนี้ยังมีรูระบายนะแต่ถ้าหากว่าแบบที่จะให้ดูอย่างนี้ไม่มีช่องระบายเขาเติมน้ำกรดมาจากโรงงาน
อืมไม่มีรูให้เราเติมเลย
อย่างนี้ไม่มีรูเลยเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่อย่างนี้เนี่ยเขาถึงเอามาไว้ในห้องโดยสารได้
ครับ อื
นะถ้าเกิดแบตเตอรี่ที่มันมีรูระบายเอามาไว้ในห้องโดยสารคิดดูสิเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี
ม
พวกกรดอะไรต่างๆเนี่ยมันออกมาผู้นั่งตายก่อน
ครับ อืม อื
มันต้องใช้แบตเตอรี่อย่างนี้
ม ครับ
แบตเตอรี่อย่างนี้ไม่ต้องดูแลรักษาเลย นะอย่างเมื่อ
อืม มมันก็จะมีอายุการใช้งานของเขา
ก็มีอายุการใช้งานครับ
ครับ
เพราะว่าแผ่นธาตุเนี่ยเขาจะทำด้วยโลหะ นะฮะ silver แคลเซียมนะครับซึ่งพวกนี้มันจะไม่ร้อน
ครับ
นะครับ
อืม
ไม่ต้องมาเติมน้ำกลั่นอย่างนี้ไม่เติม
ครับ
นะฮะแต่แบบหนึ่งที่เป็นแบบแห้งเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับพวกรถรุ่นใหม่ๆเป็นรถไฮบริด
ครับ
อย่างนั้นลูกใหญ่มากเลย
อืม
นะครับเป็นรถไฮบริดซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ารถไฮบริดเนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนกับรถกอล์ฟ
ครับ
สนามกอล์ฟนะพวกนั้น
ครับ
นะซึ่งราคาก็ประมาณแสนหนึ่ง ค่อนข้างแพง
อืม ครับ
นะของเราใช้กันก็แบตเตอรี่ชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องดูแลบ่อย
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แบตเตอรี่ถ้าหากว่าผู้ขับขี่จะดูแลมันก็ไม่ยาก
อืม ครับ
ในเรื่องของน้ำกลั่น
อื
นะครับไม่ยากซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะว่ากันต่อไป
ม ครับผม
นะครับเพราะมันมีตั้งเจ็ดตัว
อืมนะครับผมอ่ะถามอาจารย์นิดนึงครับในกรณีที่แบตเตอรี่นะครับสังเกตว่าบางคนเนี่ยนะ
นะครับ
มีขี้เกลือจับอยู่ตรงตามขั้วของแบตเตอรี่ต่างๆ อืมมันเกิดจากสาเหตุอะไรมีวิธีการแก้ไขไหมครับอาจารย์
ครับ นะขี้เกลือที่มันเกาะที่ขั้วแบตเตอรี่ส่วนมากเนี่ยนะครับเกิดจากเติมน้ำกลั่นมากเกินไป
อ๋อมากเกินไปก็ไม่ดี
เติมมากเกินไปพอเวลาเครื่องยนต์ทำงานตัวไดชาร์จ
ครับ
มันจะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะเดือด
ครับ
นะถ้าเติมมากเกินไปน้ำน้ำกรดในแบตเตอรี่ก็คือน้ำกรดกำมะถัน
อืม
มันก็จะออกมาที่รูระบาย
ครับ
มาเจอกับขั้วแบตเตอรี่มันก็จะเกิดขี้เกลือเกาะ
ครับ
เมื่อเราเมื่อเกิดขี้เกลือเกาะมันจะทำให้ ไฟเดินไม่สะดวกเวลาสตาร์ทรถ
อืม
นะครับ บางทีอาจจะทำให้สตาร์ทติดยากหมุนช้า
ครับ
นะเมื่อเราเห็นว่ามีขี้เกลือเกาะ เราก็สามารถแก้ปัญหาได้
ครับ
นะอาจจะใช้น้ำร้อน
ครับ
ลาดไปที่ขั้วแบต
อืม
หรืออาจจะใช้แปรงขัดก็ได้
ครับ
นะเราก็สามารถแก้ได้
อืม แล้วเราต้องดูดน้ำกลั่นออกอีกสักหน่อยเลยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะหรือว่ามันกลายมาเป็นพวกขี้เกลือพวกนี้แล้ว
ไอการดูดตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูว่ามันยังเกินขีดสูงสุดอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะไอการดูดเนี่ยมันก็ลำบากแล้วเพราะเติมเกินไปแล้วดูดลำบากเขาจะต้องมีหลอดดูด
ใช่ใช่ครับ อืม
โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับจะใช้หลอดกาแฟนี่คงไม่ไหวแน่
แล้วใช้ปากดูดอย่างนี้ไม่ได้นะตายนะ
เดี๋ยวน้ำกรดเข้าปากก็คงจะต้องแย่เลยนะครับมันทำให้ยุ่งยาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเติมเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ในในจอของท่านเนี่ย ถ้าหากว่ารถของท่านมีขี้เกลือเกาะอย่างนี้
ครับ
นะฮะท่านก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้โดยเอาน้ำร้อนราดหรือใช้แปรงขัด
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องถอด
ครับ
ท่านต้องรู้ด้วยนะว่าจะถอดขั้วไหนก่อน
อ๋อ มีข้อกำหนด
มีขั้วบวกกับขั้วลบมีข้อกำหนดแล้วก็ปลอดภัยพอสมควรด้วย
อ่าใช่ครับ ครับผม
ถ้าหากว่าเราจะถอดต้องรู้ด้วยว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
ครับ อืม ถอดขั้วอะไรก่อนดีครับ
เราจะสังเกตเห็นขั้วบวกมันจะมีฉนวนหุ้ม
ครับ
นะฮะอีกขั้วหนึ่งเป็นขั้วลบ
ไม่มีชนวน
ไม่มีฉนวนหุ้มขั้วลบเนี่ยต่อไปที่โครงรถ
ครับ ครับ
ขั้วบวกเนี่ยนะฮะต่อไปที่มอเตอร์สตาร์ท ถ้าเกิดเราถอดขั้วบวกออกก่อนเราใช้ประแจถอดถ้าเกิดประแจไปโดนโครงรถล่ะครับ มันจะช็อตได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราถอดขั้วลบออกก่อน เกิดประแจไปโดนโครงรถก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
เห็นไหมฮะ และรถที่เกิดไฟไหม้ส่วนหนึ่งนั้นมาจากขั้วบวกไม่มีฉนวนหุ้ม เวลารถชนกันปั๊บฝากระโปรงมาโดนขั้วบวกไฟลุกครับ นี่คือสิ่งที่อันตรายแค่ฉนวนแผ่นเดียวที่ขั้วบวกเท่านั้น
อืม คือ คือจริงๆสงสัยมานานแล้วไอ้ตรงทำไมหุ้มแต่บวกอย่างเดียวไม่หุ้มลบ
ครับ ครับโดนกราวไม่ได้เด็ดขาด
นะครับ แต่ก็ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แบบเออเอะใจว่าทำไมอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน
ต้องมีครับสำคัญมากๆเลยตัวนี้ไฟลุกมาจากขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกไม่มีฉนวนหุ้มครับ
อ๋อ ครับผม อืม เป็นที่มาอย่างนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เอาละฮะนี่ก็คือในส่วนของ ระบบไฟ E ตัว E นะครับผมเรามาดูในส่วนของ
ระบบไฟครับ ครับ
W บ้างตัว W W นี่นะฮะ
ตัว ดับเบิลยู นี่ก็คือน้ำ
ครับ
นะน้ำในที่นี้ก็คือน้ำหล่อเย็นน้ำคูแลนต์ นะที่เขาใส่ในระบบระบายความร้อนเนี่ย
อืม ครับ
มันจะใส่สีไว้
ครับ
นะครับคุณกบเคยเห็นไหมครับ
ครับ
จะมีสีชมพูสีเขียว
สีเขียว ครับ
ที่เขาใส่สีเพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าเกิดมันรั่วแล้วจะได้รู้ไงว่ามันน้ำอะไรกันแน่
อืม
เพราะน้ำแอร์นี่มันไม่มีสี
ครับ
นะถ้าเราไปใส่น้ำธรรมดาเวลารั่วเราก็นึกว่าน้ำแอร์
อืม
นะแต่อย่างไรก็ตามแต่เวลาขับรถเราจะต้องสังเกตเกณฑ์ความร้อน
ครับ ครับ
ถ้ามันขึ้นกึ่งกลางก็ปกติวันไหนเกินกึ่งกลางให้คิดไว้ก่อนว่ามันผิดปกติแล้ว
อืม
นะครับดูเกณฑ์ความร้อนเอาไว้
ครับ
นะแล้วเครื่องจะไม่ฮีทแน่นอน
ครับ
นะฮะ แล้วไอ้น้ำยาคูลแลนต์สักนิดหนึ่ง
ครับ
นะหลายท่านก็เคยถามผมว่าใช้น้ำเติมแทนได้ไหม
ครับ
เพราะน้ำยาที่หม้อพักน้ำมันพร่อง
อืม
นะความจริงแล้วถ้าจะมีความจำเป็นที่จะต้องเติมควรจะใช้น้ำกลั่น น้ำกลั่นที่เติมแบตเตอรี่เนี่ยเติมในหม้อพักน้ำสำรอง
อืม
นะครับหรือถ้าหากว่าเราไปซื้อมามันจะมีขายเป็นลิตรแล้วก็เก็บเอาไว้
ครับ
ถ้าน้ำที่หม้อพักพร่องเราก็เอาน้ำคูลแลนต์เติมมันจะได้เป็นน้ำประเภทเดียวกัน
อืม อื
นะ
มครับผม
แต่ถ้าหากว่าเอาน้ำประปาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะฮะ
ผมประปาตลอดเลยครับอาจารย์ครับ
เพราะน้ำประปามีพวกคลอรีน
ครับ
และถ้าเติมเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีมันจะทำให้เกิดสนิมในระบบ
อ๋อ
น้ำกลั่นเนี่ยมันไม่เป็นทั้งกรดและด่าง
ครับ
นะฮะแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเติมน้ำประเภทเดียวกันคือน้ำยาคูลแลนต์
อืม
นะเนี่ยตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันร้อน
มันผสมได้ไหมครับอาจารย์ครับ
คือถ้าเราเติมน้ำกลั่นเข้าไปเพราะน้ำยาคูลแลนต์มันมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็พอได้นะมันพอได้เหมือนกันแต่ว่าน้ำประปาเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม อืม
เพราะว่า มันจะทำให้เกิดสนิมไวขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็จะทำให้ฝาหม้อน้ำเนี่ยติดตาย
อืม
และทำให้ น้ำไม่ไหลกลับหม้อน้ำเพราะฝาหม้อน้ำมันเป็นสนิม
เอาพูดถึงฝาหม้อน้ำความสำคัญครับอาจารย์ครับ
ฝาหม้อน้ำที่ใช้อยู่ในรถยนต์ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสปริง
ครับ
นะครับ สปริงตัวนี้มันจะมีความแข็งตามค่าต่างๆที่กำหนดไว้นะครับอาจจะเขียนที่ฝาหม้อน้ำว่า ศูนย์จุดเก้า นะครับหรืออาจจะเขียนว่า
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
พวกนี้เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซน
ครับ
นะครับทำไมต้องเอาฝาหม้อน้ำมีสปริงเพื่อให้จุดเดือดของน้ำมันสูงขึ้นไงครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ใส่สปริงเนี่ย น้ำมันจะเดือดที่อุณหภูมิประมาณร้อยองศาซีแต่ถ้าเราใส่สปริงหรือเพิ่มความดันเข้าไปในระบบจะทำให้น้ำเดือดสูงกว่าร้อยครับทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนดีขึ้น
ครับ อืม อืม
นะ ซึ่งเรื่องฝาหม้อน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดละเอียดอีกทีในเรื่องการตรวจสภาพน้ำหล่อเย็น
โอเคครับนะนะฮะ
นะครับ ครับ
ตัวต่อไปครับตัว A ครับอาจารย์ครับ
ตัว A นี่ก็คือแอร์
ครับ
แอร์นี่ก็คือลมยาง
อืม
ลมยางนี่ก็ถือว่าสำคัญ ถ้าหากว่าลมยางอ่อนเกินไปก็สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงรถวิ่งไม่เคยออกอีกเราได้พูดกันไปตอนที่แล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลมยางเนี่ยก็ต้องเติมให้เหมาะสม
ครับ
และแค่ไหนล่ะครับถึงจะเหมาะสม ก็ต้องประตูบางรุ่นจะเขียนบอกไว้ ว่ายางขนาดนี้
ครับ
ล้อหน้าเท่านี้ล้อหลังเท่านี้ หรืออาจจะบอกไว้ในคู่มือก็ได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเติมก็ดูก่อนว่าเติมเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่แต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันเพราะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเครื่องอาจจะขับล้อหน้าล้อหลังเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือดูตามคำแนะนำ
อืม อืม
ในหนังสือคู่มือครับ
ครับผมเอาละฮะนี่คือตัว A นะครับก็คือในส่วนของลมยางนั่นเอง
ฮะ ลมยาง
นะครับเอาตัวต่อไปเลยดีกว่าครับตัว G ครับอาจารย์ครับ
ครับ ตัว G นี่ก็คือแก๊สโซลีนเพราะว่าไอ B Wagon เนี่ยเราเอามาจากอเมริกันเขา
ครับ
นะฮะอเมริกันเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเขาเรียกว่าแก๊สโซลีน
แก๊สโซลีนใช่
นะฮะ น้ำมันนี่ผมก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ายังไงยังไงผู้ขับขี่จะต้องดูก่อนขับอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็มีเหมือนกันนะครับ ขับรถน้ำมันหมด
ผมยังเคยเลย
อ้าวเพราะอะไรครับ
<laughs> จริงๆแล้วคิดว่าเออมันบางทีตอนคันเก่าของผมนะครับ
ครับ
ลูกลอยมันเสีย
อ๋อแสดงว่าสภาพรถไม่พร้อม
ไม่ไม่เคยพร้อมนะครับรถผมนะฮะอาจารย์ครับ
อ๋อครับครับ
<laughs> ลูกลอยมันเสียมันจะมันจะเหมือนขึ้นหลอกว่าว่ามีน้ำมันอยู่
อ๋อ
พอดับไปปุ๊บอ่ะที่แท้น้ำมันไม่มี
อ๋อ ฮะ
อืมนั่นคือความพร้อมของรถอีกนะอย่างที่อาจารย์บอก
แล้วแล้วก็ไปเสียในระหว่างการจราจรติดขัดหรือฝนตกไหม
โอ้โห ตอนนั้นแดดร้อนมากรถติดบนทางด่วน
ครับ
ทุกอย่างเลยครับตอนนั้น
ครับ
อือหือ
มันมันหงุดหงิดหงุดหงิดนะครับ
เกรงใจคนอื่นเขาด้วยครับ
ครับ
รถตามหลังมาติดกันเป็นแถวยาวไปเลยครับ
แล้วน้ำมันเชื้อเพลิงนี่จริงๆแล้วบางคนเนี่ยนะครับเอารถมาขับ
ครับ
นะฮะเด็กปั๊มถามว่าเติมน้ำมันอะไร
ครับ
ยังตอบเด็กปั๊มไม่ถูกเลย
<laughs> เพราะบางคนไม่รู้บางคนไม่รู้
เขาบอกว่า ผมยืมมาผมเช่ารถมา
อืม
ก็คุณดูสิรถคันนี้ควรจะใช้เบนซินหรือดีเซล
อืม เหมือนเสี่ยงโชคเหมือนกันที่เขาดูพลาดขึ้นมา
มีครับเจอบ่อยๆไอ้เราก็สอนปั๊มมามาก
อืม ครับ
ถามว่าน้องมีใครเติมน้ำมันผิดให้กับรถบ้างยกกันพึบพับพึบพับเลยครับ
กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เป็นเรื่องปกติแต่อย่างไรก็ตามแต่
อืม ครับ
ผู้ขับขี่จะต้อง
รู้
รู้ครับเรื่องน้ำมันนะแล้วให้คำแนะนำนิดเวลาเติมน้ำมันเนี่ย
ครับ
จะเติมกลางวันหรือ ตอนเช้าหรือตอนกลางคืน
อืม ครับ น้ำมันนี่เหรอฮะ
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะเติมมาตอนเช้าครับ เขาบอกว่าตอนเช้านี้หลังหกโมงประกาศลดน้ำมันครับ
อ๋อนะครับ
<laughs>
คือถ้าหากว่าเราเติมตอนกลางวัน
ครับ
แรงดันมันเยอะ
อืม
แรงดันมันเยอะ
ครับ
นะครับทางที่ดีก็ควรจะเติมอาจจะช่วงเช้าเนี่ยแหละนะครับ
อ๋อ
จะจะจะค่อนข้างที่จะดีนิดนึงเพราะว่าไอในถังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยเพราะมันไม่เกิดแรงดันมาก
ครับ นี่แสดงว่าเติมในช่วงที่ไม่เกิดแรงดันมากเนี่ย เราจะสามารถใช้งานได้มากขึ้นกว่าเดิม
เออมันมันมันก็จะมีมันมีส่วนครับมีส่วน
มีส่วน อื
นะครับแต่ก็ไม่ต้องเลือกถ้ามันน้ำมันจะใกล้หมดนะคงจะไม่ต้องรอตอนเย็น
ม จะจะรอจะรอถึงเช้าก็ไปตอนเย็นไม่ได้แล้ว
คงคงไม่ต้องรอหรอกครับเพราะอย่างนั้นแต่ว่าแล้วเวลาเติมก็ขอให้เติมเต็มถังถ้าจะให้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงมีอายุการใช้งานยาวนาน
ครับผม ครับ
เติมให้เต็มถังเลย
อืม
นะครับบางคนก็ เติม ทีละร้อยทีละสองร้อยแล้วก็ไม่ว่ากันแต่เดี๋ยวแต่ถ้าเติมให้เต็มถังแล้วเนี่ย
ครับ ก็จะดี
นะพอถึงเสร็จหนึ่งส่วนสี่รีบเติมซะ
อื
ไอ้ผงต่างๆเนี่ยมันโอกาสที่จะดูดเข้าไปในกรองมันแทบจะไม่มีเลย
ม ครับ
และระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนี่จะใช้งานนานๆเป็นแสน
อื
นะ
ม
อย่างรถบางรุ่นเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าใช้กรองของแท้เนี่ยใช้ได้เป็นแสนกิโลถึงจะเปลี่ยน
อื
แทบจะลืมเลย
ม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำไว้ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก่อนที่จะไปเติมต้องรู้ก่อนนะครับ
ครับ
ว่าใช้น้ำมันอะไรนะครับมีหลายหลายคนนะฮะ
อืม
รถบางรุ่น
ครับ
นะฮะ เอาใช้น้ำมันเบนซินแต่พวกเอาดีเซลไป
อืม
นะครับวิ่งวิ่งไปก็ สตาร์ทไม่ติดเพราะน้ำมันดีเซลเนี่ยนะฮะมันเข้าไปในท่อทาง
ครับ ครับ
แต่ถ้าที่มันพังก็คือรถที่ใช้น้ำมันดีเซล
ครับ
เอาเบนซินใส่เข้าไปเนี่ยต้องระวัง
อืมอืม
ต้องระวังให้มากๆเพราะมันพังมาแล้ว
ครับผม ครับ
นะจะโทษเด็กก็คงไม่ได้
ครับ ต้องโทษตัวเราเองก่อนแล้วฮะ
เรื่องน้ำมันสำคัญ
ครับผม
สำคัญครับ
นะครับผม เอามาดูตัวต่อไปครับ ตัว โอ ครับ อาจารย์ครับ
ตัว โอ นี่ก็ oil oil นี่ก็คือน้ำมันหล่อลื่น นะครับน้ำมันหล่อลื่น
ครับ
ถ้าหากว่าน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยถ้ามันอยู่ที่เครื่องยนต์
ครับ
เขาเรียกน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ้าอยู่ที่ พวงมาลัย power กระปุกพวงมาลัย
ครับ
power เขาเรียกว่าน้ำมันพวงมาลัย power
พวงมาลัย power
นะถ้าไปอยู่ที่เกียร์อย่างเกียร์ออโต้เงี้ยเขาเรียกว่า
ครับ ครับ น้ำมันเกียร์ออโต้อืม
น้ำมันเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นเราถือว่า oil เนี่ยก็คือน้ำมันหล่อลื่น
ครับ
น้ำมันหล่อลื่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารถมีสภาพดี
ครับ
มันก็ไม่พร่อง
อื
นะหรือเวลาขับรถคนขับสังเกตดูรูปกาน้ำมันเครื่องที่แผงหน้าปัดเนี่ยถ้าหากว่าไฟมันโชว์ขึ้นมา
ม ครับ ครับ
ต้องจอด
อืมมีปัญหาแล้วแหละ
ต้องจอดแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ดึงเหล็กวัดมาดู
อืม
ที่เหล็กวัดมันจะบอก
ครับ
นะฮะมีขีดบนขีดล่าง
ครับ
นะฮะไม่งั้นพัง
อืม
พังแน่นอน
ต้องคอยสังเกตแล้วกัน
สังเกตดู
นะครับเอาละครับตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายแล้วครับตัว
นะครับ
N ครับ
ตัว N ก็น้อย เสียงดังต่างๆเช่นเวลาเร่งเสียงวีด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 บางทีสายพานหย่อน
อืม ครับ อ
นะคืรับ
ม
บางทีลูกปืนล้อดัง
ครับ
ไอ้ลูกปืนล้อดังเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกไว้ว่าเริ่มแย่แล้ว
อืม
ความฝืดเยอะแล้วไม่ยอมเปลี่ยนลูกปืนแตก
ครับ
วิ่งไม่ได้ต้องลาก
อืม
ใช่ไหมมันต้องดังก่อน
ครับ ครับ
ครับ
คือเขาดังเตือนแล้วนั่นเอง
ดังเตือน
ฉะนั้นนะครับจะให้ดีก็คือควรที่จะสังเกตนะฮะเสียงต่างๆ
ครับ ฮะฮะ
ที่อยู่ในรถนะครับ
ครับ
นะครับเสียงข้างหน้าข้างหลังว่ามันมีเสียงอะไรที่มันผิดปกตินั่นเอง
อ่าถ้ามันผิดปกติขึ้นมาเนี่ยเราต้องจอดตัวเช็คแล้วครับ
ครับผม อืมครับและเรื่องทั้งหมดในวันนี้นะครับจำง่ายๆครับ Be Wagon
B แวกอนครับ
นะครับเพียงแค่นี้เองครับคุณก็สามารถนะครับขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะครับเป็นการตรวจเช็คสภาพก่อนก่อนที่คุณนั้นจะเดินทางนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณครับกับวิทยากรของเราครับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับผมและอาจารย์สมปองนะครับพร้อมด้วยทีมงานรายการคนคบรถนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
คบคนเขาว่าให้ดูหน้า ซื้อผ้าเขาว่าให้ดูเนื้อคบรถมันยังคุมเครือหน้าเนื้อใจเสือรู้หน้าไม่รู้ใจ คบใคร ก็คบไปเถอะมิตรภาพจะเกิดถ้าเราจริงใจ คบรถคบเครื่องคบสบายคนคบรถนั่นไง ดูได้ดูดี คน คบรถ คน คบรถ คน คบรถ คน คบคน รถกับคนอยู่กันสบาย คน คบรถ คน คบรถ